สิเป็นยูทูบเบอร์ หรือสิสร้างเงินหาเงินในทางอากาศ เป็นครีเอเตอร์ เฟซบุ๊ก เรียวหยัง มันก็ต้องขยันเป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ย ขยันแบบสองเท่าสามเท่ากับการเฮ็ดงานของเฮาพู้นล่ะ คันบ่ขยันมันก็บ่ได้อิหยัง มันต้องขยันเฮ็ดขยันทำ มีคนถามอยู่ดอก เดินบ่เมื่อยติ ว่าซั่น ซุมื้อเนี่ย วันหยุดข้อย ข้อยเดินมื้อละ 10 โลพี่น้อง ไปกลับอะ 10 กว่าโล เดินไปนั่นแหละ เที่ยวป่าเที่ยวดงไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ในไต้หวันมันก็บ่คือบ้านเฮาเนาะ แต่ว่ามันก็มีหม่องไปหาปลาหาหยังแบบจั่งซั้นอยู่ ก็โอเคอยู่ อันที่ข้อยเดินน่ะ ข้อยอยากออกกำลังกายนำพี่น้อง เพราะว่าสุขภาพบ่ค่อยดีปานใด ก็เลยอยากออกกำลังกายนำ แล้วก็หาวิวทิวทัศน์ เห็นอิหยังเฮาก็ถ่ายไปจั่งซี้นะ ถ่ายเล่นๆ หัวๆ ไป มันสิได้ทำให้เฮาเคยชิน ถ้าว่าเฮาบ่จั่งซี้ มันสิติดขี้คร้านพี่น้อง มันสิติดขี้คร้าน มันสิติดอยู่กับที่ เฮาเคยอยู่กับที่ เฮาก็สิบ่ออกไปไสเลยเด้ อันนี้สำหรับตัวผมนะครับ ผมบ่ได้ว่าผู้ใด เพราะว่าผมน่ะ เคยสังเกตตัวเองมาโดนละว่า เป็นย้อนสุขภาพนำ พอสุขภาพบ่ดีมาปุ๊บนี่ ผมก็เลยแบบ หาออกเดินแหน่ อิหยังแหน่จั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ ผมก็ โอ้ มันก็ดีเหมือนกัน ออกเดินออกหยัง ทำคลิปไปนำ มันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง นี่ดีนะ ผมยังบ่ได้ อีกปีหนึ่งพี่น้อง ปีหนึ่งผมก็สิได้กลับบ้านแล้ว หมดสัญญาหมดแท็กแล้วพี่น้อง อยู่ 3 ปีก็พอแล้วครับ คิดฮอดบ้าน ไปอยู่บ้านแฮงมีแนวเฮ็ดหลายพี่น้องเอ้ย บางคนว่าบ่มีแนวเฮ็ดอิหยัง บ่แม่นดอกครับ อยู่ที่ตัวเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดบ่ ผมนี่เฮ็ดเบิด ครับ แต่นอกแต่นามีเงินส่ำใดก็ซ่าง ผมบ่ถิ่มกำพืดเจ้าของครับ ผมคิดฮอดบ้านแฮงๆ ผมอยากไปปลูกผักปลูกหมี่ขาย เผาถ่าน ขุดสระเลี้ยงปลา นี่ล่ะพี่น้อง จั่งใดก็อดทนเอาครับผม ผมเนี่ยสู้เต็มที่อยู่แล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทิวทัศน์พี่น้องเนี่ย ข้างบนนะครับ รถวิ่งครับผม เป็นสะพานรถวิ่ง ตรงนี้ก็เป็นสวนของตาลุง ตาลุงบ่มามื้อนี้ แต่ว่าเห็นไอ้มะละกอแล้วสิไปขอเพิ่นจักหน่วยอยู่ เอิ้นขอเอา นี่ล่ะพี่น้อง สู้ครับผม บ่มีหยังบ่สำเร็จ ถ้าเฮาขยันสักอย่างพี่น้อง ให้กำลังใจทุกคนครับ ครีเอเตอร์และยูทูบทุกๆ ท่านครับผม จวดพี่น้อง